หน่อย
ครับสวัสดีครับ ผมพรเสน่ห์ ส.ภูมิพัฒน์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ประมาณสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ภูมิพัฒน์ครับ
อยู่ที่
นครครับ
ก็อยู่ที่เดิมแล้วมีใครไปช่วยเป็นผู้ซ้อมตอนนี้
ครับ น้องๆครับในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ดเลยครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณหกสิบสามครับ
มวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเพชรอภิชาติเนาะ
ใช่ครับ
เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
มวยหมัดเตะขาครับ
เอาวันนี้มาเจอเพชรอภิชาติวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็เหมือนเดิมครับ
อ่าตามสไตล์เรานะ
ครับ
ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ที่เกาะสมุยครับ
ออกสมุยอันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างครับ
เวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้าครับ
ร้อยยี่สิบเก้าเป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
ชนะมาแต่วันนี้มาต่อยนี่ร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะ
ใช่ครับ
บีบไหมร้อยยี่สิบเจ็ด
ไม่
แล้วได้อยู่
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
น่าจะพอดีเลยครับ
อืมคือว่าไม่น่ามีปัญหาเริ่มหนัก
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณแปดสิบครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเนาะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณสี่ห้ากิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หลักร้อยครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็พี่น้องชาวนครศรีครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับ
อ่ะวันนี้คุยกับช่องเจ็ดสีนะ
ครับ
อ่ะโชคดีครับ
เป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
เดือนกว่าๆค่ายซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย อยู่ที่บางพลี
จังหวัดครับจังหวัดสมุทรปราการ
มีใครเป็นครูบังซ้อมเราบ้างตอนนี้
มีศิลปะไทยครับ
แล้วเพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายอยู่แล้วเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ สิบเก้า
สูงเท่าไหร่
ประมาณเกือบเกือบร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยครบเครื่องครับ
วันนี้จะต้องมาเจอศิลาราชเคยต่อยกันไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งครั้ง
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
ต่อยอยู่อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยใช่ไหมวันนั้นเป็นไง
ก็ชนะคะแนน
เคยชนะเขามาชนะเขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด ที่เรามอง
ก็ชนะ
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าเบียดหรือขาดใช่ไหมวันนั้นต่อยกันอยู่เวทเท่าไหร่เวทเท่าไหร่ร้อย
ร้อย ร้อยแปดเนี่ย
ร้อยแปดก็เวทวันนี้เลยร้อยแปดเขามวยสไตล์
มวยมวยซ้ายครับฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาใหม่นะคิดว่าวันนี้ย้ำชัยชนะได้ไหม
ครับ
มั่นใจ คือไม่ให้แก้มือเลย ไม่ให้เขาเกิดเลย อืมแล้วช่องเจ็ดนี่เคยมาต่อยยัง
ยังครับ
ครั้งแรกเลยเหรอตื่นเต้นไหม
ไม่ไม่
ไม่ตื่นเต้นนะอย่างวันนี้ร้อยแปดเมื่อกี้สอบหนักยัง เป็นไงบ้าง
ก็ไม่มีปัญหา
มาพอดีร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็เต็มเต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่ายนะคุ้มมากี่กิโล
ประมาณสี่สี่ห้ากิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็เป็นร้อยแล้วครับ
คนจังหวัด
จังหวัดสุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะวันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องเจ็ดนะอ่ะขอโชคดีก่อนครับ
เต็มที่
พี่ดอย
สวัสดีครับผมเสือราชสจเล็กเมืองนนท์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
เดือนกว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สจเล็กเมืองนนท์ครับ
อ่ะก็อยู่ที่นนท์ที่เดิม
ครับ
มีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์นี้
มีพี่โชคดีแม็กจันดีแล้วก็พี่ๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสี่
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับมวยซ้าย
อ่ะ วันนี้เจอคู่ปรับเก่านะแบบซี่วันนั้นเป็นไง
ไปพลาดยกสี่ครับ
ออกไปพลาดแพ้ไปไม่ถอยหรือว่าอะไร
ไป จับในไม่ได้แก้ในไม่ได้
อ๋อก็เลยพลาดแพ้คะแนนไปวันนั้นก็ต่อยเวทที่ร้อยแปดเนาะ
ครับ
วันนี้ก็ร้อยแปดเหมือนเดิม
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนก็ได้ไหม
เอาคืนได้ครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจครับ
และล่าสุดต่อยใครไป
ก็ต่อยพี่เป๊ปซี่ครับ
อ๋อวันนี้มาแก้มือช่องเจ็ดสี
ใช่ครับ
เราเคยมาต่อยช่องเจ็ดยัง
เคยมาแต่ต่อยคู่หลังครับ
อ๋อ อืมก็ไม่ตื่นเต้นแล้วนะ
ไม่ตื่นเต้น
อ่าแต่นี้เปิดหัวคู่แรกเลย
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนได้
คืนได้
เมื่อเช้าสอบหนักยังเป็นไงบ้าง
สอง พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
พร้อมมาเอาชนะคือเลยพร้อมมาแจ้งเกิดในช่องเจ็ดเลย
พอ
คุ้มมากี่กิโล
สามสี่โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สามสิบสี่สิบกว่าครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เด็กศรีสะเกษอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ผมเต็มที่แน่นอน
เอาพร้อมมาแจ้งเกิดเอาชัยชนะด้วยนะ
ครับ ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
สวัสดีครับผมอัยราโกลิตะมวยไทยหรือปอลิงกี้ครับ
อ่าไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
เขามาเดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรสมนึกครับ
ก็อยู่ที่จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ก็อยู่ที่เดิม
ครับ
มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
มีพวกดาวดำกอเต่าเป็กครับ
เพื่อนเพื่อนพี่ในค่ายอยู่กันนะเนาะ
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบสามครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเทพมงคล
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยเหรอศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
เอาวันนี้มาเจอเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ไปเรื่อยครับ
ตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุ้ยเข้าไปดีเนาะ
ครับ ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ใต้ครับ
ที่สมุยเหรอเป็นไงบ้างวันนั้น
ครับ แพ้ครับ
แพ้คะแนน
แพ้น็อกครับ
ไปโดนออกมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบใหญ่อะดิวันนี้เหลือร้อยยี่สิบหกเอง
ใช่ครับ ครับ
อืมแล้ววันนี้ร้อยยี่สิบหกเมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
เกินนิดหน่อยครับ
อืมก็เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชัยชนะนะ
ใช่ครับ ครับ
คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
หกโลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดก็หลัก
ร้อยบวก
ร้อยบวกแล้วคนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากแฟนมวยชาวเลยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วันนี้จะนำชัยชนะกลับบ้านได้ครับ
วัน อ่ะวันนี้ขอโชคดีก่อนครับ ออกน้ำตัวพี่หน่อย
ครับผมเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยยิมครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
เพชรแสนแสบสจรวนครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสองเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อภิชาติมวยไทยยิมครับ
มีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมบ้าง
ก็มีพลอยอภิชาติมีพี่ๆน้องในค่ายเยอะครับ
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบสามปีครับ
สูงเท่าไหร่
เก้าสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ยี่สิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็บูรุดันครับ
วันนี้จะต้องมาเจอพรเสน่ห์เนาะ
ครับผม
ไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่เคยต่อยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามาบ้างครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอพรเสน่ห์วางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็ไปเรื่อยบางตามสไตล์ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ต่อยไป ที่อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
สิงห์สโชคไม่ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะมาครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดก็เวทนี้เลย
ครับผม
วันนี้ก็เวทอยู่ร้อยยี่สิบเจ็ดเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับ ก็
เป็นไงบ้าง
ชอบแล้วครับเกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
จุดห้าจุดหก
ก็ยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณห้าหกโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
แปดสิบครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับวันนี้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยยิมครับ
พร้อมเอาชนะกับค่ายนะวันนี้คู่เอกเจ็ดสีเลย
ครับผมเต็มที่ครับครับผม
ขอให้โชคดีก่อนครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับผมเจอเรพันครับผม
ไฟเนลซ้อมมากี่วัน
ก็เป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สวัสดีพันครับ
ก็อยู่ที่เดิมที่ซอยเสือใหญ่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมีใครช่วยเป็นคู่บ้างซ้อม
ก็มีพี่วรพลพี่รักพี่ใหญ่ไงแล้วก็พี่ในค่ายเยอะเลยครับ
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
หกสิบสามกิโลครับ มวยเข่าครับ
อ่ะวันนี้มาเจอเมาคีนะ
ใช่ครับ
เคยต่อยกันไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
สองครับ
สองครั้งทั้งสองครั้งเป็นไง
ก็จัดแพ้มากับเบียดเบียดครับ
ทั้งสองไฟเลยเหรอ
ใช่ครับ
อืมก็คือเบียดกันหมดเลย
ใช่ครับ
วันนั้นต่อยกันอยู่ที่
เจอที่อ้อมน้อยครั้งหนึ่งครับแล้วก็ใต้ครั้งหนึ่งครับ
อืม อืมตอนนั้นต่อยอยู่เวทร้อย
เวทนี้เลยครับร้อยเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดนี่เลยแล้วเขามวยสไตล์
ใช่ครับ ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอไฟที่สาม
ใช่ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
ต้องได้ครับผม
มั่นใจเลยต้องตีไข่แตกกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมและล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยไปที่สุราษฎร์วันนั้นครับต่อยกับพี่เขาครับ
อ๋อวันนี้เลยมาให้แก้มือช่องเจ็ดสีเลย
ใช่ครับ
วันนี้เลยคือมาในทีแล้วนะ
ใช่ครับต้องต้องให้ได้วันนี้
อ่าวันนี้ร้อยยี่สิบเจ็ดเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ซ้อมแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
พอดีครับผม
มาพอดีมาสบายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมแจ้งเกิดนะเอาชนะด้วย
ใช่ ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณสี่กิโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
ประมาณหกสิบไฟต์ได้
คนจังหวัด
ตรังครับ
เด็กตังอ่ะฝากเชิญช่วยแฟนคลับ
ครับ ฝากทุกคนช่วยเชียร์และติดตามผมด้วยครับวันนี้ครับต้องเกิดอะไรครับผม
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ โอเค
สวัสดีครับผมมอครีเบชเวอร์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ร่วมเดือนนะครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรสี่หมื่นครับ
อ่าที่เดิมเลยที่นครเนาะมีใครไปช่วยเป็นผู้ซ้อมตอนนี้
ครับ ครับ ก็เยอะครับสองอาทิตย์สุดท้ายก็ขึ้นมา เก็บตัวที่กอท
อ่าก็มาอยู่ที่กอทยิ่งหนักเลยนักมวยเพียบ
นะ ใช่
ตอนนี้เราอายุ
ตอนนี้ยี่สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่
ก็ร้อยเจ็ดสิบได้
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ไฟเตอร์
วันนี้ต้องมาเจอคู่ปรับเก่าอีกแล้วสิทธิชัยเจอมาสองครั้ง
ครับ ครับ
เก็บเข้ามาหมดเลยสองครั้งเลย
ครับ
ใช่ไหมเป็นไงเบียดกันหรือว่าขาดเลย
ก็เบียด
เอาไปเบียดกันตอนนั้นก็ต่อยอยู่เวทร้อย
ยี่สิบเจ็ด
ก็เวทนี้เลย
ครับ
วันนี้มาเจอกันใหม่
ครับ
ให้เขามาล้างตาช่องเจ็ดสี
ครับ
คิดว่าวันนี้เขาล้างตาได้ไหม
ก็ไม่ได้
ไม่ได้นะคือกะย้ำเลยไฟที่สามเลย
ครับ ครับ ครับ
ก็ล่าสุดก็เพิ่งต่อยที่
สุราษฎร์
สุราษฎร์ก็ชนะเข้ามาเหมือนกัน
ครับ
อืมวันนี้ก็เขามวยสไตล์
ก็มวยเข่า
อืมวันนี้ก็ไม่ให้เกิด
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยังร้อยยี่สิบเจ็ด
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือว่าขาด
ก็น่าจะเกิน
เหมือนเดิมประมาณปอนด์ได้ไหม
ครับครับ
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้าเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้
ก็เกินร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมย้ำชัยแล้วเนาะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็สามสี่กิโล
ต่อยมวยไทยของเราหลัก
ก็ร้อยกว่า
คนจังหวัด
กระบี่ครับ
เด็กกระบี่อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับก็ฝากพี่น้องชาวกระบี่ชาววังตมเลยพี่น้องภาคใต้ครับวันนี้ผมจะเอาชัยชนะไปฝากแน่นอนครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณครับโอเค
ครับผมสวัสดีครับเทพมงคล ซี เอ็ม เอ Academy ครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
สองสามอาทิตย์นะครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซี เอ็ม เอ ครับ
อยู่ที่
เชียงใหม่ครับ
อยู่เชียงใหม่เลยและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั้ง
พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้จะต้องมาเจออัยยาลานะหรือเจ้าลูกช้างเคยต่อยเขาไหม
ครับ ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ก็เรื่อยๆกันครับ
วันนี้มาเจอนะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ ก็ชมบนเวทีครับ
ล่าสุดเราต่อยไหนมา
ก็ ไอช่องห้าครับราชดำเนินครับ
เอาที่ราชดำเนินนั้นต่อยกับ
เออ
จำได้เป็นไง
เพชรดำครับเพชรดำ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบหกเนาะพอออกตอนกลางคืนอันนี้ต่อยตอนตอนบ่าย
ครับ ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
เกินปอนด์นะครับ
ตอนหนึ่งก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็สองโลสามโล
อย่างช่องเจ็ดนี่เราเคยมายัง
ยังครับ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกครับ
ถามจริงตื่นเต้นไหม
ครับนิดหน่อยครับ
ตอนบ่ายครับตื่นเต้นนะ
ครับ
คุมมาประมาณเท่าไหร่
ก็สามโลครับ
สามโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ห้าสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ฝากชาวเชียงใหม่แล้วก็ชาวชุมพรช่วยเชียร์ครับวันนี้ผมจะเอาชัยชนะกลับบ้านครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับออก
ครับ
สวัสดีครับผมยอดอัจฉริยะคาเฟ่ดีครับ
ไป ไฟเราซ้อมมากี่วัน
หนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สันติบุญครับ
ก็อยู่ที่อุบลที่เดิมมีใครช่วยเป็นผู้ป้องซ้อมเรามั่ง
ก็มีดอกไม้ป่าดอกไม้ไฟป้องกันเนี่ย
ก็เพื่อ พี่ๆน้องในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสามปี
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
สี่สิบเก้าห้าสิบ
มวยสไตล์อะไรครับ
สองครับ
วันนี้เรามาเจอศิลาชัยเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งเขาต่อยเขายัง
ครับ
เขามวยสไตล์
ครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอศิลาชัยนะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราเนาะเราไปแก้ไขวุ้นก็เวทีเอาล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ไปกับเดชาดิษครับ
เปมั่ง
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสองครับ
ร้อยสองก็เวทวันนี้เลยวันนี้เวทเดิมเมื่อเช้ามาไปน้ำหนักนี่
ก็มาพอดีครับ
ผ่านเรียบร้อยร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิดนะเอาชนะกับค่ายด้วยคุมมากี่กิโล
ครับ ประมาณสามโลสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สี่สิบ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจผมมา
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับเดี๋ยวเราไป
ครับ
ครับผมทวีชัยนายกจอยปาจีนครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
ชาติทวีครับ
อ่าไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมเกือบสองเดือน
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พีเคสายใจ
ค่ายอยู่ที่เดิมมีใครไปชื่อเป็นผู้ปกซ้อม
ครับ ก็มียอดไอคิวมีพี่ๆในค่ายช่วย
อ่าตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่
สู่ร้อยเจ็ดสิบหก
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
หกสิบสี่หกสิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
สี่มือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับยอดวิทยา
ครับผม
ไม่เคยเจอกันด้วย
ไม่เคยเจอ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
ศึกษาเคกันแต่เขายัง
ก็ศึกษามาเรียบร้อย
เขามวยสไตล์
ก็มีเตะขามีฝีมือ
อ่ะวันนี้เจอยอดวิทยาเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆตามสไตล์
อ่าล่าสุดต่อยไปที่
วาลูพิเนีย
ไปต่อยวันมาสามยกเนาะเป็นไงบ้าง
เรียบร้อย
แบนอก
แพ้ดอก
วันนั้นมันเบสเท่าไหร่ร้อย
สามตามครับ
ร้อยสามสามแล้วอย่างห้ายกก่อนไปวันนะเราต่อยไว้ไหนห้ายก
ลาดดำเนินเนี่ย
วันนั้นต่อยใคร
ก้าวกระหลัด
เป็นไงบ้าง
ชนะดอก
ชนะน็อกวันนั้นเบสเท่าไหร่ห้ายก
ร้อยสามสี่ครับ
ร้อยสามสี่วันนี้ต่อยร้อยสามสองเนาะบีบไหม
ไม่มีสบายสบาย
สบายเมื่อเช้ามาแบนน้ำหนักนี้
พอดีเลย
ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครนะ
ครับ พอครับ
คุมมากี่กิโล
สี่ห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ร้อยกว่าๆแหละ
คนจังหวัด
หนองบัวลำพู
เด็กหนองบัวอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็ช่วยเชียร์ฝากแฟนคลับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้สู้เต็มที่ครับ
อ่ะขอโชคดีก่อนครับ
เดี๋ยวยาสตเหี่ยวบางแสนครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนกว่าๆศิลปมวยไทยครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย ก็อยู่ที่อุดรที่เดิมเลยแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมตอนนี้
ก็มีพวกเพื่อไทยพวกเจ้าดับปีว่านี่ครับ
เพื่อเพื่อพี่น้องๆค่ายเนาะตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
หกสิบสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มีเตะมีต่อยเนี่ย
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอทวีชัยเนาะไม่เคยต่อยเขา
ไม่ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเคกันต่อยเขายัง
ก็ศึกษาบ้าง
เขามวยสไตล์
ก็มีฝีมือมีเตะ
วันนี้มาเจอนะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามเกมเราไปเรื่อยครับ
อืมล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ลพบุรีครับ
วันนั้นต่อยกับ
ลูกนิมิตครับ
เฟย์บ้าง
แพ้ให้คะแนนครับ
พาไปคะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบวันนี้ต่อยร้อยสามสองเนาะเมื่อเช้ามาแบนน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่
ครับ ครับ
เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดหลักร้อยบวก
ครับ
คนจังหวัด
อุดรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวอุดรและแฟนมวยทั่วประเทศครับช่วยเชียร์ด้วยนะครับวันนี้ครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอโชคดีก่อนครับไป
สวัสดีครับ ผมยอดคลาสสิกไรซิ่งมวยไทยครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
รถดีรถสวยใจเจครับ
อ่าไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็สามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอฟ เอ Group ครับ
ต่อมาอยู่ที่เออร์กรุ๊ปแล้วมีใครช่วยเป็นผู้ซ้อมอยู่บ้างตอนนี้
พี่ๆน้องๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ห้าสิบนิดๆนิดๆครับ
มวย มวยสไตล์อะไร
ทุกตายครับ
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอเพชรมั่งมีเนาะ
ครับ
เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ครับ ยังครับ
ยังไม่ได้
เรื่อยๆครับ
อืมแล้วเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยเขานะวางเกมวางแผนไงดี
เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขเขาบนเวทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับ ครับผม ล่าสุดต่อยอยู่ตะวันนา
วันนั้นต่อยกับ
เอิม จำไม่ได้
เป็นไงบ้างวันนั้นชนะหรือแพ้
แพ้คะแนน
แพ้แพ้คะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
น่าจะร้อยปอนด์
ร้อยปอนด์วันนี้ต่อยร้อยสามเลยเหรอ
ครับ
เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักเราเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อย
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะนะ
ครับผม
มาแจ้งเกิดด้วย
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโล
สามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
หกสิบครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
อาเด็กโคราชฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
เป็นกำลังใจให้ยอดคลาสสิกด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะบนหัวคู่แรกเลยอ่ะขอให้โชคดีนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
สวัสดีครับผมป้าหลอดน้อยสอสมัยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็มาเรื่อยๆครับมาต่อยแทนครับ
ก็ วันนี้มาแทนก็แทนทั้งคู่มายกทั้งคู่เลยเนาะเราก็ซ้อมอยู่ที่
ที่เคดีครับ
อยู่ที่
ปาจีน
ปราจีนก็ไปอยู่ที่นู่นแล้วและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้ซ้อมเรามั้ง
มีคิวทองแล้วก็เยอะแยะเพื่อนๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
กำลังจะยี่มากครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยร้อยเจ็ดสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบแปดหกสิบเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือได้เขาก็ได้
วันนี้เลยต้องมาเจอหนุ่มชีวัตไม่เคยต่อยกันนะ
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาที่มันต่อยเขายัง
ครั้งแรกครับ สุดแล้ว
เขามวยสไตล์
น่าจะมวยเข่า
วันนี้มาเจอนะวางเกมวางแผนไงดี
ดูเราดูดีครับ
อ่าล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
อ่าวันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับยอดเพชรครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
พี่ครับ
พลิกชนะ
ครับ
ชนะคะแนนใช่ปะ
ครับ
วันนั้นต่อยเวทร้อย
พิจารณาน้องครับ
ชนะน็อกเลยวันนั้นเวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบนี่ต่อยปล่อยไปเลยร้อยสี่ห้าเนาะเมื่อเช้ามาเวทน้ำหนักนี้เกินหรือขาดหรือพอดี
พอดีครับพอดี
มาพอดีมาสบาย
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์ครับ
วันนี้พอเอาชนะใครมาเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
คุมมาโลสองโล
โลสองโลต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราหลัก
ร้อยร้อยกว่าแล้ว
ร้อยบวกคนจังหวัด
สงครับ
เด็กสงขลาอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวสงขลาเป็นกำลังใจผมด้วยวันนี้ผมจะทำเต็มที่ครับ
อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอครับโอเค
นะครับผมหนุ่มชีวะและซิ่งมวยไทยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ที่ธรรมศาสตร์คลองหลวงครับ
เอ๊ะ อยู่ที่ธรรมศาสตร์ที่นู่นเลยและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้ฝึกสอนเรามั้ง
ก็มีหลายคนครับผมเด่นพระดานพวกพี่ๆน้องในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
อายุสิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบสอง
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบแปดหกสิบเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับพระแหลดน้อยเคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
ครับผม ก็ดูมาบ้างครับ
เขามวยสไตล์
หมดฝีมือครับ
อ่ะวันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดินถึงตัวครับ
ตามสไตล์เราเลยล่าสุดต่อยไว้ที่
ไว้ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
สิงห์อุบลครับ
ไปกับมั้ง
ชนะน็อกครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสี่ครับ
ร้อยสามสี่วันนี้ไม่ต่อยร้อยสี่ห้าเลยเหรอ
ก็ ปล่อยๆขึ้นมาครับ
คือไงมาแทนหรือว่าไง
มาแทนทั้งคู่ครับ
อ๋อยกมาทั้งคู่เลยก็เลยปล่อยไปร้อยสี่ห้าเมื่อเช้ามาเวรน้ำหนักนี้
ครับผม ก็พอดีครับผม
มาผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโล
ประมาณสองสามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
เจ็ดสิบแปดสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
สกลนครครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยผมวันนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอโชคดีก่อนครับปิดครับ
สวัสดีครับผมเพชรมั่งมีออุดร
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
เกือบสามอาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ออุดร
อยู่ที่
สุรินทร์
ก็อยู่ที่นู่นเลยเนาะมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมเรามั่ง
ก็พวกพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
มวยสไตล์ไหนครับ
ฝีมือ
วันนี้มาเจอกับยอดคลาสสิกนะ เคยต่อยเขาไหม
ไม่
ครั้งแรกเลยและศึกษาเกมเขาต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
ฝีมือ
วันนี้มาเจอเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ชกตามแผนอ่ะ
อ่าก็ต่อยตามสไตล์ไปไปแก้ไขวุฒิเขาเบอร์ทีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้
ครับ ต่อยจิตเมืองนนท์อ่ะ
อ่าวันนั้นเป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสามอ่ะ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
เจ็ดร้อยสองปอนด์อ่ะ
ร้อยสองวันนี้ต่อยร้อยสามเนาะเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ครับ หนึ่งจุดสี่
อืมก็นี่เหลืออีกนิดนึงก็เดี๋ยวไปยืดเส้นซะหน่อย
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิมคุมมากี่กิโลไฟนี้
สี่ห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สามสิบกว่าไฟ
คนจังหวัด
สุรินทร์
เด็กสุรินทร์อ่ะฝากเชิญช่วยแฟนครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
วันนี้ อ่ะขอโชคดีก่อนครับอ่ะ
ครับสวัสดีครับผมศิลาชัยดาบชัยของป่าครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอเดียพัน
ก็อยู่ที่เดิมเลยที่ซอยสายใหญ่แล้วนะ
ครับ ครับ
มีใครช่วยเป็นผู้ซ้อมตอนนี้
แล้วก็พี่ๆในค่ายหลายคนเลยครับ
ตอนนี้เราอายุ
สิบหกปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกห้าเซนครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
น้ำหนักปล่อยสี่เก้าห้าสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือก็ได้เขาก็ได้
อ่ะวันนี้เราต้องมาเจอยอดอัจฉริยะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกับเขา
ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ครับ ศึกษามาแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็มีเขามีหมัดครับ
อ่ะวันนี้มาเจอเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ ผมว่าน่าต่อยต่อยต่อยได้ครับมวยสไตล์นี้
อ่าก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะเราไปแก้ไขวุฒิเขาทีเอาล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับ ครับ ต่อยที่ช่องเจ็ดครับ
วันนั้นต่อยใคร
จงอางดำสิงห์มาวินครับ
ไปกันบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนมา
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสองปอนด์
ก็เวทนี้เลยเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่เนี่ย
ครับ มาเกินอยู่จุดเก้า
จุดเก้าอันนี้เหลืออีกนิดนึงก็เดี๋ยวไปยืดเส้นยืดสายสักนิดหน่อยนะ
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชัยชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็ไม่ได้คุมรถเลย
ปล่อยเลยต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ครับ หกสิบเจ็ดสิบไป
คนจังหวัด
สงขลา
เด็กสงขลาอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับไฟนี้ผมทำเต็มที่แน่นอน
อ่าขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ